ถึงเวลาแล้วที่ผมนั้นจะได้แก้แค้นนีโอวานวานหมาจ่าฝูงบ้าคลั่งซึ่งด่านนี้จะเป็นด่าน 11 ดาว ตัวปัญหาในด่านนี้จะเป็นกะปิปลาร้าแล้วก็นกตีพิษ ดังนั้นผมก็เลยจะเอาแมวแท้งเวล 50 สลาม 50 ตัวนี้สำคัญ เพราะว่าจะต้องตี wave ไปให้ถึงบอสเว้ย แล้วก็แมวซากหมี ตัวนี้ก็สำคัญเพราะว่าจะต้องรีบเคลียร์กะปิปลาร้าแล้วก็เฮดิสต้านพิษ บาหลอกอาจจะไม่จำเป็นแต่ว่าผมลองใส่มาก่อน แมวรถไฟ ฟิชแมน แคนแคนตัวพวกนี้ก็เป็นตัวจ่าย damage โดยเฉพาะฟิชแมนเนี่ยสำคัญมากเลย เพราะว่าฟิชแมนเนี่ยจะต้องใช้จ่าย damage กับนก floating โอเคแมวกระดองไปก่อน ปัก แล้วก็ไปเลย แมวรถไฟได้ตังมาอยู่นะ แล้วก็ฟิชแมนปา ใจเย็นๆ แมวรถไฟ ฟิชแมน แมวกระดอง แมวสลาม ประมาณนี้ นีโอไปหนึ่งที ปั๊บ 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 อ่ะ เฮดิสไปได้ พร้อมลุยแล้วตอนเนี้ยฟิชแมนรัวๆเลย เพราะถ้าไม่ปล่อยเฮดิสตอนเนี้ยบอกเลยว่าบ้านผมแตกแน่นอน ฟิชแมนไปหมีกาโฮกไปสำหรับด่านนี้ไม่ค่อยโดน warp เท่าไหร่ แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่มันจะ warp แมวผมอยู่ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีโอกาสเลยมีเว้ย แค่ไม่ได้ติดบ่อยแล้วนีโอวานวานกระเด้งไปหนึ่งทีนะ เพราะว่าน่าจะโดน wave โจมตีเป็นไงเล่า ด่านนี้จะต้องเอาตัวตี wave มารัวๆ เดี๋ยวนะ นกยังไม่ตายสักทีเลยปั๊บ โอเค บาหลอกไปแล้วเฮดิสก็แตกเรียบร้อยบ้านะอะไรวะเนี่ยฟิชแมนไป ตายเรียบร้อยนะไอ้นก floating ปึ๊บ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 แต่ว่านกมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวฮัลโหล อะไรกันวะปัญหาเป็นกะปิปลาร้าเหรอวะเนี่ยแม่งเอ้ยกะปิปลาร้าถึกจริง โอเคมารอบสุดท้ายละปิด speed ก่อน แมวรถไฟแมวสลาม พยายามปล่อยพี่หมีไปรัวๆแล้วก็ฟิชแมนปะ แมวสลามไปซูมเข้ามาโดน warp อีกแล้ว ประเด็นคือฟิชแมนเนี่ยไม่ค่อยได้ตี floating ไง ตัวเนี้ยมันตีแบบซิงเกิลแล้วฝั่งนั้นมันก็ไม่ได้อยู่แบบซิงเกิลด้วยไงฟิชแมนไปแมวสลามไปแมวรถไฟไป สำหรับรอบนี้จะมี combo พลังป้องกันแล้วก็ combo ลด cooldown กะปิปลาร้ามาแล้ว oh my god ฟิชแมนไป เฮดิสยังไม่มาเลยฮัลโหลโอเคไม่ปล่อยแมวแท้งละเพื่อที่ว่าผมนั้นจะได้ถนอมตังเว้ยฆ่าให้ได้สักตัวหนึ่งสิว่าเร็วๆขอร้อง แคนแคนตบมัน แคนแคนโดนพิษก็คือแบบจบเลยอะ พิษเขาแรงจริงเขาดันมาแล้วด้วยไม่นะ อดทนไว้สู้เขาไอ้เจ้าพวกแมวทั้งหลายฉันเชื่อมั่นในพวกแกอยู่นะโอ้โหแล้วตัวตีพิษมาสองตัว บ้าบอ ไม่น่าไหวว่าฆ่าไปได้หนึ่งตัวเว้ยเราปล่อยเฮดิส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 มาเรียบร้อยโอเคฟิชแมนไปตัวที่น่าจะทำ damage ได้ดีเนี่ยจะเป็นพี่หมีเพราะว่าพี่หมีตบซอมบี้แรง แล้วก็พี่หมีเนี่ยชำระล้างด้วยแล้วก็พี่หมีตบ area ด้วย ซึ่งต่างจากแคนแคนตบแรงก็จริงแต่ว่าตบซิงเกิลแถมไม่ชำระล้างด้วยฟิชแมนไป โอเคเร็วๆพี่หมีตบมันพี่หมี น้องหินมาเฮดิสกระเด้งไปแล้ว คาดหวังอยู่นะเร็วๆน้องหินตบ wave น้องหิน wave แล้ว wave ไปน้องหิน wave ไป wave ไม่ถึงแม่งเอ้ยนีโอไปหนึ่งที แม่งเอ้ย ซอมบี้มันจะถึกไปไหนวะเนี่ย แมวกระดองไปมันต้องอย่างนี้ดิตี wave มันไปอย่างนั้น รอพี่หมีไป ฟิชแมนไปตี wave มันใช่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 ไม่ปล่อยแล้วแมวแทงอะปล่อยไปแม่งก็แบบไม่มีประโยชน์เลยเปลืองตังค์ เป็นไงเล่าแมวสลามแบบทำ damage นีโอวันวานนี่กระเด้งรัวๆโคตรดีอะชำระล้างมันไปเฮ้ยทรงนี้น่าจะชนะว่ะ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม อดทนไว้อดทนไว้อย่าปล่อยแมวมั่วซั่วเว้ย ไม่ปล่อยนะแมวรถแห่เนี่ยปล่อยไปเปลืองตังค์เพราะว่าผมจะต้องปล่อยแมวราคาถูกรัวๆเว้ยถ้าได้ปล่อยเฮดิสอีกทีหนึ่งรับรองว่าชนะแน่นอน พี่หมีไป อดทนไว้ เริ่มปล่อยแมวแท้งละ ปั๊บปั๊บ เรียบร้อยนะทรงนี้ชนะแล้วหลังจากเอาแม็กเอา sniper มาชัยชนะก็มาอยู่ต่อหน้าผมแล้วเหรอวะเนี่ย ไม่ปล่อยแล้วนะแมวแท้งอะ รู้สึกเปลืองตัง150เป็นไงเล่า sniper อย่างได้นะ เฮดิสมาเรียบร้อยชนะเว้ย เปิด speed ได้เลย11ดาวแล้วยังไงฮะแมวฝั่งฉันนะเลเวล50เกือบทุกตัวแถม combo ลด cooldown กับ combo พลังป้องกัน แล้วเรียบร้อยนะโอ้โห ค่อยๆไล่เก็บด่านยากเกือบหมดแล้วเนี่ยด่าน11ดาวสำหรับผมนะมันก็แค่ด่าน easy และได้ร่างจริงแมวลักบี้ เคลียร์เรียบร้อยแมวรักบี้จะเก่งกับสีดำไม่โดน wave โจมตี area แล้วก็ตีไกลพอเปลี่ยนร่างปุ๊บได้ความสามารถมาเลยคือเก่งกับสีดำแล้วก็อากุแล้วก็ไม่โดน surge เพิ่มเติมด้วยยังได้นะเครื่องจักรลุกฮือตอนนี้อยู่เลเวลที่4แล้วณเลเวลที่4ผมจะเจอเข้ากับฮิปโปงูเหล็ก แรดแดงเอ๊ะไม่ใช่ผมจำได้นะว่าเขาชื่อคุณนอเดียวซึ่งเขาเป็นคนดีมากเลยไม่นะไอ้เจ้าพวกแมวคุณนอเดียวเขาออกจะเป็นคนดีเขาช่วยเหลือสังคมด้วยการเป็นพนักงานดับเพลิงแมวของผมนี่มันชั่วช้าเหลือเกินบททดสอบแมวเล็กเส้นทางสู่บวกเลเวล55 item ก็ไม่ค่อยมีโอเคแมวสิงโตไปก่อนเลย ต้องรีบบุกแล้วปั๊บปั๊บปั๊บทุกตัวเลย ไปไปไปแมวสิงโตรัวๆมันต้องอย่างนี้สิต้องจ่าย damage ให้แรงกว่านี้ขอร้องโอ้ไม่มีตัวจ่อโล่แมวเป็ดไปแล้วโอ้ no จากาโดมา โอเคใจเย็นๆนโยไปหนึ่งทีจากันโดนี่มันเป็นบอสของแบบปีศาจไม่ใช่เหรอทำไมแกไม่มี skill เจาะโล่วะแกเป็นหัวหน้าองค์กรชั่วร้ายนะเดี๋ยวนะแมวสิงโตไป รอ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 ปั๊บปั๊บปั๊บไปเร็วซุปเปอร์เหมียวไป stop wave มันก่อนนโยไปหนึ่งทีอุตส่าห์เปิด max มาขอร้องแหละชนะเถอะปล่อยเซียนเหมียวมาได้แล้วแมวเป็ดเร็วๆกัดอ้าวแมวเป็ดผมโดน wave จากันโดก็แตกไปแล้วแม่งเอ้ยจากันโดกันเซิร์กไม่กัน wave แมวเป็ดไป ไปเร็วแมวสิงโตฮัลโหล หมีไปหมีไปโอ้ยโอ้ยพลังงานหมดเลยอะทำไงดีอะ combo เหรอสำหรับรอบนี้จะมี combo พลังโจมตีแล้วก็ combo ลด cooldown เป๋าตรงหนึ่งทีแล้วใจเย็นๆสำหรับแมวที่ผมใช้แท้งจะเป็นแมวดึงดึงเพราะว่าแมวดึงดึงเนี่ยจะมี2ชีวิต คือแมวตัวอื่นเวลาโดนตี wave แล้วเนี่ยคือมันโดนกวาดทั้งหน้ากระดานอะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแมวดึงดึงเนี่ยมันจะมี2ชีวิตเว้ยไปซุปเปอร์เหมียวไปก่อนไป stop wave เว้ยอย่าให้จากาโนตายก็พอละตอนนี้มีแมวดึงๆเยอะแล้วเว้ยต้องรีบบุกเว้ยอย่าให้มันดันมาแถวหน้าบ้านได้พยายามมองดูที่ซุปเปอร์เหมียวบ่อยๆเพราะว่า ผมจะต้อง stop wave ให้อยู่ จะ stop wave อยู่หรือเปล่านะแล้วจากันโดก็แตกไปแล้วด้วย combo ลด cooldown นี่จะไหวหรือเปล่านะจากันโดเร็วๆรออยู่รออยู่นะจากันโดมาสักทีดีว่าแมวสลามไปซุปเปอร์เหมียวไป stop wave ฮัลโหลเมื่อไหร่จะลด cooldown เสร็จได้แมวสลามไปอุ้ยจากันโด 4,200 มาพอดีช่วยชีวิตนะ ปั๊บปั๊บปั๊บปล่อยทุกตัวที่ปล่อยได้ซุปเปอร์เหมียวไป stop wave นั่นแหละใช่เลยผลักมันกลับไปอย่างนั้นแหละพี่หมีกาโฮกไปซุปเปอร์เหมียวไปนีโอไปหนึ่งทีเฮ้ยนี่แมวกล้ามตูดมันจะมาเรื่อยๆเลยหรือยังไงวะเนี่ย ถ้าไม่มีจากันโดเนี่ยบอกเลยโคตรยากโอ้ยไม่ไหวอะคือแมวกล้ามตูดมันมารัวๆแล้วดูดิมันดันถึงบ้านผมอีกแล้วเนี่ย โอ้ยบอสเลือดเหลือ 61% สำหรับด่านเครื่องจักรลุกฮือตอนนี้จะเหลือ 6 ด่านเท่านั้นโอเคสำหรับด่านนี้จะเจอจระเข้แล้วก็สีดำ ซึ่งในด่านเลเวลที่ 5 นั้นบอกเลยว่าไม่คณามือผมแน่นอน ไปแคสลี่ป่ะไป knockback และตีบ้านมันจบเลยนี่อุ๋งอุ๋งกับจระเข้จะมาเยอะเกินไปไหม อยากจะได้แมวใหม่จังเลยเปิดกาชาดีไหมนะ ได้ตั๋วแมวมาหนึ่งจะต้องรอ cooldown ใหม่ถึง360 นาทีก็เลยต้องใช้วิตามินเมียวในเลเวลที่ 6 นั้นเจอกันเล็ก นุชเสียงจะเพี้ยนไปไหนนุช โอเคด่านนี้แรดเหล็กก็ไม่ใช่ปัญหานะปล่อยแคสลี่ไปก่อนเลยปล่อยตัวแทงแค่2ตัวกับไต้ฝุ่นก็น่าจะเพียงพอและก็จะมีแคลลี่คอย knockback เหมือนว่าจะเอาไม่อยู่แล้วนะในเลเวลที่ 6 นี้บอกเลยเริ่มตึงแล้วเดี๋ยวเลเวลที่ 7 อาจจะต้องไปจัดทีมมาใหม่ไต้ฝุ่นไปรัวๆหรือว่าจะเปลี่ยนไปใช้ทีมเหล็กดี แต่ว่าผมก็กลัวว่าจะเจอตัวอื่นด้วยสิเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเพิ่มตัวคิมาหน่อยละกันตัวแมวเพิ่มอีกหนึ่งบันทึกแห่งนักผจญภัยแล้วผมก็เจอเข้ากับอุงอุงซอมบี้ ไม่นะแคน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 หลุดเดี่ยวไปตีบ้านเขาศัตรูถึงก็มาแบบเถื่อนเลย ดีนะมีแคทลี่แบบคอย knockback ศัตรูแพ้อยู่ดีโอ้โห
มนุษย์มาตีเราสิมนุษย์
ฉันจะให้แกมาอยู่หน้าบ้านฉันก็พอ เป็นไงล่ะการชำระล้างเมื่อกี้มันช่างสวยสดงดงาม ปล่อยแคนแคนปะ บาล็อกปะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นีโอไปหนึ่งทีแล้วก็แมวแก๊บแก๊บปะไปหยุดเวลาอุ๋งอุ๋งแล้วก็ไปเลยเชมิตามะแล้วผีเสื้อตัวนี้ทำไมมันถึกจังเลยวะเนี่ยรู้สึกแบบไม่ค่อยได้ฆ่าศัตรูด้วยการเงินก็ไม่ค่อยจะดีโอเคมาแล้วใจเย็นๆ มันมุดดินแล้วนะปล่อยแคสลี่ไป นีโอไปหนึ่งที จังหวะนี้เจ๊ผมยืนต้านอุงอุงอยู่หน้าบ้านนะโอ้โหและแคสลี่ผมโดนหยุดเวลารัวๆบ้านะแล้วใจเย็นๆปล่อยเฮดิสไปบอกเลยจังหวะนี้ไม่แพ้อย่างแน่นอนนะปล่อยทุกตัวที่ปล่อยได้แล้วเจมิตามาก็แตกไปนะเจเลเวล50กว่าเมื่อเจอเข้ากับด่าน uncanny ยังยืนไม่ไหวนะปล่อยเจมิตามะมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะถ้าไม่มี speed เนี่ยบอกเลยแต่ละด่านกว่าจะผ่านได้โคตรนานก็คิดดูแล้วกันรอจนแบบแคสลี่กับเจอะ cooldown เสร็จรอบ2อะ ยังไม่ชนะเลยแปลว่าด่านหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเล่นแบบไม่ติด speed เนี่ยโคตรนานและได้มา 300,000นะขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับผมอย่าลืมกดไลค์ให้ผมหนึ่งทีเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ